สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำจะมารีวิวนะคะเต็นท์ตัวใหม่ค่ะ ซึ่งซื้อมาได้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ วันนี้ก็มาเลยลองลองที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูนะคะ เต็นท์ตัวนี้ค่ะสำหรับ MOBI GARDEN นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น ERA สองศูนย์ห้า นะคะ เป็นเต็นท์บ้านนะคะ ก็คือเป็นเต็นท์เนี่ยทำมาจากผ้า cotton นะคะ ที่สำคัญค่ะ เนื้อผ้านะคะเขาจะเป็นแบบโพลีเอสเตอร์นะคะถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันและที่สำคัญค่ะเต็นท์ตัวนี้ค่ะกันแดด ยู วี ของเราด้วยนะคะ กดสั่งมาจากที่แอปที่เป็นด้วยตัว L ละกันนะคะ ก็ขนาดอยู่ที่ด้านหน้านะคะ คือกว้างนะคะ มีขนาดทั้งหมด สี่ เมตรด้วยกัน แล้วก็ขนาดเอ่อด้านข้างก็คือลึกเนี่ยสองเมตรจุดเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ก็ ก็ถือว่าสูงนะคะสำหรับใครที่สูงๆเนี่ยเหมาะเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันภายในเต็นท์เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเต็นท์ของเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบว่ามีนะคะรูดซิปปิดด้านนอกด้านในนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่า feel หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ที่จะแบบหมุนพับได้นะคะ แล้วก็มุดข้างในเลยค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะมีแบบ มุ้งอันนี้ลมลมเข้านะคะ ไม่ใช่ว่าลมไม่เข้า ลมเข้าผ่านมุ้งด้วย จ้ามาดูข้างในกันเลย ข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ ก็คืออันนี้เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ และน้ำเนี่ยก็เอา โซฟานั่งเนี่ยมาวางได้อีกหนึ่งหนึ่งตัว แล้วก็สำหรับแบบว่าบางทีเราไม่ได้อยากนอนที่นอนเลย เราก็จะมีแบบว่า sofa bed อีกอีกหนึ่งอันนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากภายในแบบกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หน้าต่างเขาก็สามารถที่จะรูดพับเก็บได้เช่นเดียวกัน แล้วเขาก็จะมีแบบว่าช่องอ่ะให้ใส่ของด้วย ใส่เงินเอาไว้นะคะ จะมีช่องเก็บของด้วย สำหรับใครที่แบบตัวสูงๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบว่าเราก็ซื้อ ตะเกียงตัวเล็กๆตัวเดียวอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าต่างก็จะมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ประตูเนี่ยบอกก่อนเลยว่าใช้ได้ทั้งแบบเป็นหน้าเป็นหลังในตัวได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมากางอีกรอบเนี่ยอันไหนหน้าอันไหนหลังเนี่ยจำไม่ได้เพราะว่าเขาเหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆเต็นท์ด้านนอกกันดีกว่าค่ะ อ่า อันนี้เราก็จะแบบเปิดหน้าต่างไว้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะว่าเราต้องการความปลอดโปร่งแล้วก็อากาศถ่ายเทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเชือกของเขาเลยนะคะ ให้มากับตัวเต็นท์เลยก็คือหน้าหลังเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ เห็นไหม เปิดเปิดได้เหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีแบบว่าอันนี้มาให้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรตีนตุ๊กแกนะคะ เปิดได้ทั้งสองฝั่ง หรือถ้าเกิดว่าอยากให้ลมเข้าทั้งหน้าทั้งหลังก็เปิดสองฝั่งไปได้เลยนะคะ มากันต่อ โอเคค่ะ ก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาเต็นท์ใหม่นะคะแนะนำเลยค่ะตัวนี้ค่ะเต็นท์ MOBI GARDEN ERA สองศูนย์ห้า นะคะ แนะนำค่ะไปซื้อได้เลยซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สูงมากนะคะ ราคาแบบว่าจับต้องได้นะคะหรือว่าติดต่อน้ำนะคะได้ที่ช่อง YouTube ของน้ำเลยนะคะ บ๊ายบาย